สวัสดีครับกับทักทายสบายดี สวัสดีมื้อสุขุสุขคนเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TamUbon คนสีเกดเอ่อล่ำละเด้อ
โอ้ยบ่ยอม
บ่ยอม
บอกส่องอีกโอ้ยจะเป็น
มีคนแซวนะ
สร้าง
ว่าให้จับให้บ่
ทุกคนเนาะ
สร้างความเคลื่อนไหว
หมอ เดี๋ยวจังหันไป
อ๋อ
กะเนาะทุกคนในรอบหลายเดือนมากๆเลยล่ะ
สร้างความเคลื่อนไหว
ทุกคนกะ ไผ เห็นความเคลื่อนไหวกะก็น่าจะเห็นนำส่องน้องๆอยู่เนาะน้องๆจากฝั่งสปปลาวอยู่ครับว่าผม คาเวียกเฮ็ดเวียกแฮงเลยบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปวางหันกะ ลง story ให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่ว่าไอ้น้องกิ๊กเนาะ ว่าป่วยหายดีแล้วบ่ก็ยังบ่ทันดีสนิทนะครับ แต่ว่าก็ ก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นทุกวันทุกวันเลย แต่ก็บ่ทันได้ดีสนิทเนาะแผลก็ ยังได้ไปล้างแผลตลอดอยู่ยาก็ยังได้กินเนาะ ว่างั้น ยอมรับว่านอนโรงพยาบาลนี่นานมากเลยทุกคนเนาะแม่นเกือบเดือนบ่
เดือนเดือนหนึ่งอยู่เดะ
เดือนหนึ่งเนาะทุกคนนอนโรงพยาบาล
ก็ให้ยาให้ยาต่ออีก
เป็นเดือน ก็ได้ลง story ไปก็มีแต่คนว่าเออให้กำลังใจหลายๆก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนเนาะ อ่ะเข้าเรื่องตอนนี้เราก็ได้ เดินทางมาฝั่งสปปลาวอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากสู่เฮ็ดงานมา หลายเดือนแฮง เลยบ่มีเวลาฮอดถ่ายคลิปแล้วก็บ่มีเวลาเดินทาง และบ่มีเวลาเดินทางไปทางใดเนาะทุกคนก็ มื้อนี้ล่ะมีโอกาสน้องๆไปเยี่ยมไปยามอ้ายอยู่บ้านก็เลยว่าเอ้า คิดฮอดทางปากเซก็ อยากมา เยี่ยมเบิ่งวิถีชีวิตฝั่งนี้อีกสักหนึ่งครั้งครับ เป็น อาจจะคนละฤดูได้บัดนี้
มาลิ้มรสเบียร์ลาว
เออมันอืม
บ่ได้กินเบียร์ลาวโดน
บ่ได้กินโดนเนาะทุกคนเนาะบ่ได้สัมผัสบรรยากาศ ไอ้ เขยลาวเออเขยลาวเออก็ตอนนี้ได้นั่งรถ อยู่หน้าด่านเนาะอยู่ต่อเขตเป็นรถใหม่ทุกคนเป็นรถเขาเอิ้นว่ารถสีเขียว ก็ตอนแรกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเป็นรถจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศในรถให้เบิ่งก็ ราคาก็ถูกลงเมื่อก่อนนั้นคันเราบ่มีรถมารับหรือบ่ได้เอารถไปเองก็สิได้ขี่รถตู้เนาะ
รถติรถตู้ส่วนบุคคล
เอ่อรถตู้ส่วนบุคคลก็
ค่าไปคนละสองร้อย
คนละสองร้อย ค่ากลับอีกสองร้อยแต่ว่า เขาเอิ้นรถเขียวเป็นรถเมล์รถประจำทางนี่ หนึ่งร้อยบาททุกคนก็ประหยัดลงไปอีกลดต้นทุนในการ
แล้วก็เป็นรถติดแอร์
เอ่อรถติดแอร์แอร์เย็นฉ่ำเลยทุกคนเดี๋ยวสิ
เป็นเป็นเอาง่ายๆเป็นมินิบัสเขาเรียกมินิบัส
อาๆๆอ๋อมินิบัสเนาะ
ใช่เพราะมันใหญ่กว่ารถตู้
คือทาง ก็น่าจะคือทางบ้านเราน่ะบ้านเราก็น่าจะมีมินิบัสเนาะ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งทุกคนว่ารถโดยสารเป็นจั่งใดก็พื้นที่นั่งสะดวกสบายเด้อทุกคน นี่ทุกคนก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ เป็นมินิบัสเนาะก็น่าจะสะดวกสะดวกมากๆครับ สะดวกกว่ารถตู้ได้เยอะมากเลย แม่นบ่แออัดแล้วก็ มีแอร์เย็นสบายครับ มีที่จับราวแล้วก็ ทางหน้าเราเป็นไผน้อเป็นไผเนาะนี่ก็ มื้อนี้ อันนี้น้องแก้วทุกคน เอาเอามานี่หันหน้ามาแต่ทำทาลีลาแล้วเนาะ
โอ้แม่นยังโอ้สบายดี
เออเออ โดนๆได้เข้ากล้องคนดังเขาเนาะ
โอ้ ยเนาะสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
บ่แม่นลืมแล้วเนาะ
ห่างหายไปโดนนึกว่าสองนี้ยุบแล้วสันดอก
<laughs>
เดี๋ยวว่าจ้า
นึกว่าหานนี้เจ๊งแล้วสันดอกยังอยู่เนาะ
ย้านย้านได้ยุบแล้วทุกคน เออ ยังอยู่เนาะ
แมนสบายดีเด้อสบายดี
อ่ารีวิวรีวิวรีวิวให้แหน่รีวิวให้เบิ่งแหน่
มื้อนี้พาพี่กิฟกับพี่ตามมาเที่ยวปากเซ่เนาะพี่น้องนั่งรถโดยสารรถโดยสารอัน
อืม ครั้งแรกเป็นครั้งแรกของพี่อีกนะ
รถโดยสารอันซ้ายการบินใหม่เออบ่แม่น
<laughs>
<laughs> ซ้ายใหม่พี่น้อง
อืมปากเซแอร์
ปากเซ่ต่อเขตคนหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องเป็นเงินฝั่งไทยคัน
ก็ ใครกว่ารถตู้เนาะรถตู้เมื่อก่อน
แม่นมันมันใหม่มันเอี่ยมพี่น้องสะดวกสบายเด้อมื้อนี้ก็ตั้งใจสิพาเอื้อยกับอ้ายเพิ่นหันไปเที่ยวปากเซ่ไปกินของแซ่บๆ
สองร้อย
signature ก็คือเฟอพี่น้องเฟอแสบแคมคองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ก้อยปูก้อยป้าพี่น้องเอ้ยของแสบปากเซ่ว่าสันซาไปหลีดกินกระป๋องกาแฟปากซองเบื้องน้ำต้นตาดพี่น้อง
เออ อืม
เออจักสิไปหอดไซได้เนาะ
ย้านไปฮอดเรือนก็เปิดแอร์นอนแล้วนะ
บางที เมื่อแล้วก็ว่านอนเซยอีกค่ะว่าคอยว่ากัน
อืม
จะก็ย่างในตีพอใหญ่
เออเอา
เอ็นว่าก็ได้เพิ่นหนูบ่อยากย่างไปรีวิว
รีวิวให้เบิ่งรีวิวรถ่
รีวิวนี รีวิวนี่หนทางนี่หนทางบ้านข่อยทางบ้านข่อยนี่บางทีเพิ่นบ่เคยเห็นโอ้ยจะเป็นกะเด้ไผเขาบ่อยากเบิ่งหรอกคนเขาอยากเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเฮา
นี่ เออเอาเอา บ่รีวิวรถอยู่รีวิวรถเออตอนนี้ก็รีวิวรถเนาะทุกคน <laughs> รีวิวรถโดยสารก็เป็นเป็นแปลกใหม่แล้วก็สะดวกสบายขึ้น อันไปนี่นะสิเว้าให้ฟังไปอยู่กรุงเทพ
รถไฟฟ้า
ไอ้ไปบ่อยู่กรุงเทพนะ
รถไฟฟ้า
อืม
อันคนขึ้นหลายๆเขารถมันขี่แรงบัดตานี้ เขาให้จับลาวจับลาวบัดตานี้คนลาวน่ะโดดลงรถบัดตานี้
จับเล่า <laughs> มีดินโมก
เออเขาให้เขาอันนี้เขาให้จับลาวเขาเว้าคนไทยนะกรุณาจับลาวจับลาวเออเขาย้านเขาย้านอัน
จับเล่าเล่า เล่าภาษาไทยนี่แม่น
เขาย้านรถคนล้มไงเออบัดตานี้
แม่นหัว
บัดตานี้คนลาวน่ะเพิ่นโดดลงรถบัดตานี้มันย้านถูกจับ
เออมีหมกอีกเนาะพี่น้องเนาะมีหมกมีหมกอีก
ไปทุกคน
รถไม่เอี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ
รีวิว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 รถดีกว่าเออ
แอร์เย็นๆ รีวิวรถหามุมยังบ่ทันเห็น
ยังบ่ทันได้
มันตื่นเต้นมันบ่เคยขี่พอเอ้ย
อ๋อครั้งแรกอีหลีเด้อนี่ครั้งแรกเด้อ
เป็นครั้งแรกเลยขี่รถอันนี้นี่รถเขียวนี่
เนี่ย ส่วนมากก็มีแต่น้องมาหา
แม่
แม่นครับมันกว้างสะดวกสบายดีนี่
แอร์มันกว้างสะดวกสบาย
แอร์แอร์ก็เย็น
แอร์เย็นเจี๊ยบนอนได้เด้อ
แอร์เย็นสบายเจี๊ยบเลยแม่นอ่ะรีวิวบ้านเมืองเพิ่นเด้อทุกคนนี่
ราคาถูกเนาะ
แม่ราคาก็ถูก
คนละร้อยบาทพี่น้องส่งหอดปากเซ่
ยืนได้สบายเลยเด้นี่บักอย่างสูงเลย รีวิวรีวิวอันนี้เป็นบ้านเมือง
โดย
ทางไปปากเซเด้อทุกคนทางก็สิเป็นทาง
อากาศถึงมาก แล้ว
สี่เลนก็สะดวกสบายอยู่ทุกคนนี่
ดีได้แหละเพิ่นว่ามาแลน
ใช้เวลาประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะจากหน้าด่าน ฝั่งไทยจนมามาฮอดในปากเซเนาะสิอยู่ประมาณนั้นล่ะทุกคน
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ขี่ไว้รถรถโดยสารเพิ่นบ่ขี่ไว้
อันนี้เราก็สิ มาในฤดูแล้งเนาะทุกคนก็บ่ได้เบิ่งข้าวเขียวๆเดะปกตินี่ข้าวระหว่างทางนี่ซ้ายขวานี่เขียวขจีเลยทุกคน
ช่วงนี้มันเป็นช่วงแรก
อืมช่วงแล้งเนาะ
เดี๋ยวบ่ทายงัวทายเหี้ยแน่
กะกะถ่ายอยู่บ่ทันได้เห็นงัวอยู่ทุกคนโอ้นี่นี่งัวงัว
งัวบ้านข่อยกับงัวบ้านเจ้ามันต่างกันบ่
เออนี่เมืองบ้านเมืองเพิ่นเนาะทุกคนชมบรรยากาศไปเด้อ เออ เขาสิขี่คนละทางข้างกับบ้านเราเด้อทุกคน เรานั่น ขี่ข้างซ้ายโอ้อันเขานั่นขับซ้าย ขี่ขวาเราขับขวาขี่ข้างซ้ายนะเออ บ้านก็เป็นบ้านเมืองยังอนุรักษ์ความ ยุคเก่าอยู่เนาะทุกคนมีทั้งเก่ามีทั้งสมัยใหม่ คงความคงธรรมชาติหลาย
ขายของ
วันนึกว่าหลังนี่ว่าแม่นติ
โอ้
เออน้องสาว
โอ้ขั้นมาไหลนางนี่
ไว้เออเมื่องวันนาถือแล้วก็ลอตเตอรี่
โอ้ยซาถูก
ว่าไปถือสุดนึงอ่ะเนาะอะไรก็ได้สามสิบล้านแม่นบ่แม่นเรื่อง
แม่ ส่งถึงที
วี ไอ พี ให้ ส่งหนึ่งทีเนาะทุกคนเนาะ
เออ
จะเอจะเอ
ป้าป้าใจ
เออเดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นก่อน
แก๊ปเด้อจะได้
นี่ทุกคนเนาะกะรีวิวรถทุกคนรีวิวรถ รถเขียวเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่นี่ ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะตอนนี้
คนละหนึ่งร้อยบาทส่งถึงทีพี่น้อง
วี ไอพี แห้ง วี ไอ พี แห้งทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องตาดำแล้วเนาะทางนี้ก็จะเป็นผู้สะเลาทุกคนทุกคนเห็นในคลิปน้องก็น่าจะจักอยู่เนาะ อันนี้แหละครับรถเขียวเกินรถเขียวนี่คุณแม่ แล้วก็เด็กๆ เออเล็บสวยเล็บสวยสวัสดีครับมาแล้ว
ไปตลาดมาเฮ็ดไข่
อืม
ผมเคยเห็นอยู่ โดยโดยพอ โอ้ยโชคดีพ่อขอบใจได้หลาย
สะดวกสบายแห้งทุกคน โอ้ ขายของเก็บมาแล้วนะ
สบายดี พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านผู้สลาวนครปากเซ่แขวงจำปาสัก
มาคือเก่าทุกคนมาคือเก่าแล้วเนาะ
อันนี้แม่นห่านมินิมอลมินิใจของยายแวนโดยสบาย
เออ อ่านคุณแม่เนาะคุณแม่แล้วเปิดร้านขายของ
มาดามก็บอกให้มา
ว่าเดี๋ยวบ่ได้ออกมาใส่นั่นน่ะ
เนี่ย
ว่าสะพานใหม่
สบายดีเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ นครปากเซ
อ๋อ
แขวงจำปาสักพี่น้องแดนลาวใต้
เข้าใจสีเข้าใจสีไฟเลยค่ะ
ตอนนี้เฮาพาพี่จิ๊บกับพี่ตามมา
แม่ตอนแรกงาม ตอนกลางคืนแห้งงาม
ในเมืองต้องได้ผ่านสะพานนี้พี่น้อง
งามแบบอลังการเลย
ตอนนี้ก็ใส่ไฟ
นี่ส้มเซ
แม่นเด็กเข้าใจไฟอยู่เสา
ยพี่น้อง
กลางคืนสิงามเราไปนั่งอยู่นั่นบ่อยู่นี่แหละ
สมเซยเนาะสมเซย
ส้มเซยครบรอบเจ็ดสิบปี
สะพานลาวญี่ปุ่น
แม่นขัวลาวญี่ปุ่นพี่น้องนี่เพิ่นประดับประดาไฟกลางคืนสิงามเด้อ
อุ้ยขอยอยากเห็นเลย
นี่เห็น
อันนี้แม่นสะพานข้ามแม่น้ำคองพี่น้อง ระหว่างบ้านบ้านผู้สะเหลาข้ามไปปากเซหรือว่าบ้านคันแยงบ้านโพนทองหลายหลายบ้านเนาะ ข้ามไปตัวเมืองปากเซ
บรรยากาศเหมือนเดิม
อืม
อัน
ร้อนเหมือนเดิม
ให้ผู้นั่งข้างหน้าเด้อทุกคนรีวิวเนาะ
แม่นข้ามไปปุ๊บนี่แม่นเฮือนผู้ใดพ่อใหญ่แก้ว
บางหันเฮาก็ลงจากรถเนาะทุกคน
ได้
แม่น
เจเดือง เจเดือง
เพื่อนแม่เล่าเรื่องกาแฟลาวเนาะโด่งดังกึ่งก้องกังวานพี่น้อง
เจ็ดดาวเรื่อง
ไปฮอดต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยนี่ อันนี้แม่นโรงแรมเด้อพี่น้องนี่เราเห็นตึกสีขาว โรงแรมจำปาสักแกรนด์โฮเทลเนาะ signature ของนครปากเซ
แพน แพนเฮือนใหญ่เพิ่นเบิ่งแหน่
แล้วก็นี่เฮือนแม่ลาวเฮืองเนาะพี่น้องนี่
มีห้องน้ำเจ็ดชั้น
เฮือนแม่ลาวเฮืองนี่มันสีทองนี่เอาเดือดอลานเนาะ เฮือนเจ้าของกาแฟดาว หรือว่าตลาดลาวเรื่อง
ข้ามมาก็จะเป็นนครปากเซแล้วเนาะ
แม่นค่ะมาปึ๊บก็เป็นปากเซโลด ท่านผู้ชมก็สิว่านะเอ้า ปากเซ บ่แม่นอันเดียวกันบ่ว่าซั่นอีกค่ะว่ากับอันอยู่ฝั่งบ้านเฮาหั้นนะ ปากเซนี่แม่นอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องแม่นตัวเมืองปากเซอันอยู่บ้านเฮาอะมันเป็นบ้านคันแยง ให้เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเฮานำเลยเนาะ จะได้พี่ตามมาตื่นเต้นอยู่บ่บ่ได้มาโลน
ก็
อืมบ่ได้มาจากเดือน
รู้สึกตื่นเต้นคือเก่า
ตื่นเต้นคือเก่า
หลายเดือนเนาะทุกคนหลายหลายเดือนมากๆเลยล่ะ
มีเซเว่นเปิดใหม่อยู่ตลาดลาวเรื่องนั่นเบื้องซ้ายมือ
อ๋อ เออโอ้นั่นๆๆๆเออเซเว่น
ใหญ่ แม่น
มีสองบอน
อันนี้วงเวียนน้ำพุปาโรมา เห็นบ่สิเห็นรถขนมันหลายเด้อพี่น้องช่วงนี้ฤดู ขนมัน
ก็สิเอ้าคร่าวๆเนาะทุกคนนี่ล่ะเมืองมาฮอดจอดถึงแล้วล่ะ
แม่น อันนี้ก็
คลิปรีวิวรถนี่ล่ะทุกคนก็เรียนเชิญทุกคนเนาะคันมีเวลาว่าง
รีวิวรถ
ก็แวะมาแวะมาเที่ยวได้
อีเขียว
รถผู้คนฝั่งนี้ใจดีใจดี
แม่นตะว่า
สาวๆก็สวย
นาน
บ่าวๆก็หนุ่มมีแต่หนุ่มหล่อๆ
<laughs> ตอนนี้เราสิพาอ้ายเราไปกินแบบว่า กินข้าวมายอมมาแยมตำสอกตำสมก่อนเนาะ ชมวิวไปนำหน่อยหนึ่งว่าซั่นซะ จุดที่เราไปพุ่นแหละไปทางปากซองแลนนาวพี่น้อง